ตอนนี้มีเรือออกมาทุกครั้ง
ว้าว ทางนี้ จุดนี้ทาง อย่างทุรกันดารนะครับ
โอ้โหสูงอ่ะดูดิ
ท่านผู้ชม มันก็
มองเห็นปะ
จะต้องใช้รถที่มี สมรรถนะทางเพศด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะสมรรถนะ รถที่ดีด้วยนะครับสำหรับการที่จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้
ตอนนี้เสื้อเรายับยุยี่
แล้วก็ต้อง สมรรถ
เสื้อเราเริ่มไม่เป็นเสื้อแล้ว
เริ่มจะเป็นเสือแล้ว
อันนี้ก็เป็นสมาชิกที่มาด้วยกันสำหรับทริปนี้
11 คน
11 คนแล้วก็มีคนข้างหน้าให้นั่งสบายอยู่แล้วก็ข้างหลังนี่ ก็ปล่อยให้เด็กมาเถื่อนกันอยู่ตรงนี้
เพื่อน
ข้างหน้าจะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้น ผู้ใหญ่สภาพดีๆทั้งนั้นข้างหลังนี้ก็เป็นเด็กกองแก๊งมั่งเด็กอ้วนมั่ง
เด็กเถื่อน
เด็กน้อยด้วยไม่ใช่ มีทั้งเด็กน้อยด้วยนะ เอาสำลักน้ำแข็งติดคอ นี่ดอกไม้ป่า
นี่ไงอันนี้
กาแฟเหรอ
นี่กินไหนเนี่ย
ใช่กินในนี้แหละ เราจะเกิดเป็นฟาสเก็ตแบบ ฟาสสิบ
น่ามันทางเดียวกัน อยากเป็นเกมไหม
แต่ฟาสสิบมันต้องมาใช้ต้องมา
เอาละค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้คนขับได้บอกเรามาว่านะคะ ทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นแค่ ทางเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ ทางข้างหน้าคือของจริง ทุกคนข้างหน้าคือของจริง
ดูครับข้างหน้าคือของจริง โอ้โหทางด้านซ้าย
มาแล้วมันจะเริ่มตลอดแล้ว
เราแพนไปนี่เราจะเห็นต้นยาง ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายของผู้ชมโอ้โห
เฮ้
ใช่เปล่าวะ
ย
กล้องเรามันจะสับไป
อะไร
นั่นแหละ
เอาอันนี้ก็เป็นเหวะ ทางนี้ก็เป็นเหวะ
นี่มาดูเหวะ
อันนี้ก็จะเป็นเหว
เหวะ
เหว
โอ้ย นี่ฮะท่านผู้ชมใครที่
เหวฮะ
ชมอยู่ตอนนี้อาจจะงงได้ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับเราไม่บอกนะครับเราไม่สามารถเปิดเผยที่ตรงนี้ได้นะเพราะว่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ สัญญาณอะไรไม่มีเลยนะท่านผู้ชม
เราก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่อยู่
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือชมมาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องถามว่าคือที่ไหนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้
เราควรจะลงไปทางนั้นแล้ววัวก็จะทำไว้
โอ้
รู้แค่ว่าตอนนี้มัน
โห อย่าบอกนะคือว่าเราต้องไปทางนั้น
นี่ตรงจุดจังหวะนี้เดี๋ยวคนขับเราจะดิฟโชว์นะครับ
ไม่
ปีน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โห
โอ้
เดจาวู โอ้ย นี่เป็นเส้นทางที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้นะครับ
โอ้
นี่ เป็นยังไงครับ
ดูมือคิ้วมันจะยังไง
มันเป็นอะไรที่แบบว่าตะลึงตาตะลึงใจมากๆ
ถ้าเราเดินมานี่ก็น่าจะใช้เวลา
3 เดือน
ตกลงเอา3 เดือนหรือ3 วันแน่อีกคนนึงนี่คือต้องเดินแล้วนอนเดินแล้วนอนนะ
ฮะ
Yeah.